เรื่องเล่าจากคนโดนใจ วันนี้จะพาไปรู้จักกับเสือธนพล อินทฤทธิ์ ชายหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เขาคือหนึ่งในตำนานที่ยังมีลมหายใจ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลงเอาไว้มากมาย อาทิเช่น เอ้ยไฮล็อก อิทธิพลางกูล วงแรปเตอร์ ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริษัท อาร์ เอส และแกรมมี่ เพชรแท้ของวงการ หลากหลายเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ ที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ธนพล อินทฤทธิ์ชื่อเล่นเสือ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่อำเภอสาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณพ่อเป็นคนอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์รับราชการ คุณแม่ขายข้าวแกง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี วิทยาเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา หรือที่เรียกย่อๆทั่วไปว่าเทคโนโคราช ซึ่งสถาบันแห่งนี้ มีศิลปินรุ่นพี่มากมาย อาทิเช่น วงคาราวาน ติ๊กชีโร่ หมูพงเทพ วงอินโดจีน พี่เสือเริ่มเล่นดนตรีกีตาร์ครั้งแรก ตอนปิดเทอมป เจ็ด ขึ้นมศหนึ่ง โดยยืมกีตาร์เพื่อนมาฝึกหัด เห็นเพื่อนเล่นเก่ง ก็เฝ้าเวียนไปให้เพื่อนสอน และยืมมาเล่นที่บ้าน ตั้งแต่เริ่มหัดเล่นกีตาร์ พี่เสือก็ไม่เคยหยุดเล่นอีกเลย และได้ตั้งวงกับเพื่อนๆ ตอนที่เรียนอยู่มศหนึ่ง และเรียนอยู่ที่เทคโนโคราช ใช้ชื่อวงว่าวงเฉียงเหนือ เป็นวง backup ร่วมเล่นกับเพื่อนๆ และตระเวนเล่นทั่วไปตามภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากที่สำเร็จการศึกษานะครับ งานแรกที่เขาได้ทำงานก็คือทำงานอยู่ที่บริษัท อาร์ เอส โปรโมชั่นจำกัด โดยการชักชวนของคุณปรัชญาปิ่นแก้ว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้กำกับหนังชื่อดัง โดยแต่ก่อนนั้นนะครับ คุณปรัชญาได้เป็นรุ่นพี่รหัส ตอนที่เรียนอยู่ที่เทคโนโคราช หลังจากนั้นคุณปรัชญาก็ได้ออกมาทำงานอยู่ที่บริษัท อาร์ เอส ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว หลังจากพี่เสือนะครับเรียนจบคุณปรัชญาก็เลยชวนพี่เสือมาทำงานด้วยกันที่บริษัท อาร์ เอส โดยคุณปรัชญาได้ทำงานอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ได้ลาออกไปเป็น ทำหนังเกี่ยวกับเป็นผู้กำกับนะครับ ซึ่งก็มีผลงานที่โด่งดังเช่นองค์บากและต้มยำกุ้ง โดยงานแรกนะครับที่พี่เสือทำก็คืองานทาสีป้ายมิวสิกวิดีโอของวงเรนโบว์ ได้ค่าจ้างเพียงวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท จากนั้น ก็ได้เริ่มเป็นพนักงานประจำของบริษัท อาร์ เอส เริ่มขยับเป็นออกแบบดีไซน์ทำสื่อสปอร์ต จัดฉากเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงในค่าย ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับงาน ครีเอทีฟ มิวสิกวิดีโอของ อาร์ เอส แล้วทำงานมาถึงจุดหนึ่งนะครับ ก็มาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณเสือนะครับ เพราะว่า มีอยู่วันหนึ่งครับจู่ๆเขาก็ได้รวบรวมความกล้าของตัวเองนะครับ เดินเข้าไปหาคุณอิทธิพลางกูล แล้วพูดขึ้นมาว่า พี่ครับ พี่มีเพลงให้ผมแต่งให้สักเพลงไหมครับ คุณอิทธิตอบว่ามี แต่เอาพรุ่งนี้ เพราะเตรียมจะออกอัลบั้มแล้ว จากนั้นเขาก็รีบกลับบ้านไปเขียนเพลง เพื่อเอามาส่งให้ทันตามกำหนด เพลงแรกขึ้นมานั้นนะครับ มีความงดงามทางด้านภาษา เนื้อหา การร้อยเรียงถ้อยคำได้อย่างกลมกล่อมและลงตัว เป็นบทเพลงแฝงปรัชญาการใช้ชีวิต มีความเป็นกวี มีการเปรียบเทียบ เปรียบเปย ซึ่งเพลงเพลงนั้นก็คือเพลงเก็บตะวัน เป็นเพลงเปิดอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของคุณอิทธิ ใช้ชื่อชุดว่าให้มันแล้วไป ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ ซึ่งตอนนั้นมียอดขายกว่า เจ็ดแสน ตลับ ต่อมาเพลงเก็บตะวันก็ได้กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณอิทธิ และเพลงนี้ก็โด่งดังมาให้เราได้ยินจนถึงปัจจุบัน ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ คุณเสือก็ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งแรก ใช้ชุดว่าทีของเสือ แค่เพลงแรกเปิดตัวก็ดังทะลุฮิตติดลมบน ชื่อเพลงรักคงยังไม่พอ โดยอัลบั้มนี้มีเพลงฮิตมากเช่น กระดาษห่อไฟ ชีวิตนี้ เรือลำหนึ่ง